เป็นวันที่เจ้าชายฟิลิปเสียชีวิตนะครับ วันที่ 9 เดือน 4 นะครับ เดือนเมษาท้องฟ้าที่ทั่วประเทศอังกฤษเลย คือแบบ โอ้โห ท้องฟ้ามืดมนมากเลย ก็แบบ วันนี้ท้องฟ้าดู มืดมนมากเลย มีแค่แสง รำไรจาก ตรงนี้นะครับ เหมือน แสงที่คง เป็นแสงจากพระเยซูเจ้า มารับ ดวงวิญญาณของเจ้าชายฟิลิปนะครับ ไปสู่สวงสวรรค์ชั้นบนนะครับ ซึ่งเจ้าชายฟิลิป ในวันที่ 9 ทรงมีพระชนมายุครบ 99 ปีนะครับ ท่านได้ สละดวงจิตวิญญาณ ไปในวันที่ 9 นะครับ ก็ขอให้ ดวงวิญญาณของท่านจงก้าว ไปสู่ความหลุดพ้น จงก้าวข้ามผ่านสิ่งที่ ไม่ต้องทุกข์ ไม่ต้องเจ็บ ไม่ต้องทน จงก้าวไปเป็น เทวดา แห่งฟากฟ้าสวงสวรรค์เบื้องบน
อะไรอ่ะเม็ดดูสิ วันนี้นะครับเราจะมาวางดอกไม้ที่ หน้าพระราชวังกันนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะให้ดูบรรยากาศข้างหน้านะครับว่ามัน เป็นแบบนี้นะครับ มีการถ่ายแบบว่าข่าวเยอะแยะมากมายเลย โอเค เดี๋ยว
ประเทศอังกฤษนั่นเอง ตอนนี้เจ้าฟ้า ชาย ฟิลิปนะครับ ก็ ไปสู่สวงสวรรค์ ก็ตอนนี้เลียวก็วางดอก กล้วยไม้นะครับ วันนี้ลีโอเลือกเป็นสีฟ้านะครับ ซึ่งสีฟ้าก็มาจากคำว่าเจ้าฟ้านั่นเองลีโอขอ ส่งเจ้าฟ้า ชายฟิลิปของประเทศอังกฤษนะครับ กลับไปสู่สวงสวรรค์นะครับ กลับไปสู่สวงสวรรค์ชั้น ดาวดึงส์นะครับ ก็ขอให้His and Her Majesty นะครับ ทรง rest in peace in the heavens of England, Great Britain, Wales and Scotland นะคะ ต้องเหมือนว่า ขอบคุณช่วงเวลาที่ดีๆ เป็นวันที่อากาศโปร่งโล่งสบาย แต่ก็หนาวเหน็บมากๆเลย ก็ครั้งหนึ่งนะครับ ก็ได้มีส่วนร่วมในประวัติศาสตร์ชาติอังกฤษ ก็ขอให้ท่านจงไปสู่สุคติ